สำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋างานช็อปนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเล็กๆนะคะ ก็คือ เล็กแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นแบบ2ซิปแบบนี้นะคะ ตัวกระเป๋าเขาก็เล็กๆนะ สามารถทำเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะอ้วนๆหน่อยหนึ่งนะ ถ้าลูกค้ามีสายคล้องแขนนะคะ ที่เป็นสีนี้ก็สามารถเอามาคล้องแขนได้นะ เอาสายแบบมาทำเป็นกระเป๋าคล้องแขนก็ได้นะ เพราะว่าใบเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากแบบเหมือนทำแบบเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางก็ได้นะคะ สวยๆนะ หรือกระเป๋าใส่ของอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือตัวกระเป๋าตัวเขาจะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี signature นะ สีน้ำตาลนะคะ ตัวกระเป๋าเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยมากนะคะ สีนี้จะไม่ค่อยลดราคานะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ช่องแรกด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะเป็นกำมะหยี่นะ แล้วก็ช่องซิปด้านหลังช่องแรกนะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆไม่มีอะไรนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมถุงผ้านะ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องด้านหลังเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กฝั่งนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ แค่นั้น แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีช่องอีกตรงนี้นะคะ ก็ช่องเขาก็เยอะเนอะแล้วก็ถ้าลูกค้าไม่อยากทำเป็นกระเป๋าถือไม่อยากทำเป็นคล้องแขนนะคะ ก็สามารถทำเป็นกระเป๋าสะพายข้างได้นะคะ ก็โดยการใส่สายเข้าไปนะคะ ตัวนี้เขามีสายมาให้ เกี่ยวนะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ นี่นะคะสะพายเราก็ประมาณนี้นะคะ สวยๆนะอ้าวแสง นี่นะคะสะพายเราก็ประมาณนี้สวยๆนะคะ ใบเขาก็จะแบบใบเล็กๆ แต่แบบไม่ได้เล็กมากนะคะ จุของได้เยอะอยู่ สามารถใส่ 13 Pro Max ได้นะคะเดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดู เผื่อลูกค้าไม่มั่นใจ ช่องนี้มี ขอลองอีกช่องหนึ่งค่ะนะคะ ลองช่องนี้แล้วกันเนอะ เดี๋ยวนุ่นใส่เป็นเคส 13 นะคะ เพราะนุ่นไม่มี อันนี้เป็นเคส 13 Pro Max นะคะ ใส่เข้าไปพื้นที่เหลือนะคะ กระเป๋าสตางค์สั้นสามารถใส่ได้นะคะ แต่ว่ากระเป๋าสตางค์ยาวรุ่นนี้ใส่ไม่ได้นะคะ นี่ใส่แล้วก็ยังปิดได้ คือแบบเขาหนาค่ะ ใส่ของได้เยอะอยู่ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่นี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ ความยาวเขาประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ 7 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ความสูงของเขา ประมาณ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ ตัว ฐานกระเป๋าของเขานะคะ ประมาณ 2 นิ้วครึ่ง นี่นะคะ 2 นิ้วครึ่ง ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ ลองดูลองชมได้นะคะ สวยนะ นี่